มื้อนี้สิเมื่อบ้านแล้ว
กลับไปเยี่ยมบ้านบ่ป้าออน
เออ
บ่ได้ไปจักเดือนละบ้านนี่
โดนแล้ว แต่มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนนี่ล่ะ แถวนี้มันกำลังเป็นหมากเลยครับ ตัว
ดูป้าออนนะครับ เก็บถั่วนะครับ ปลูกใหม่นะครับ ตรงนี้
อืมกำลังเป็นหมาก
ถั่วปลูกใหม่
หมากกำลังน้อย
กำลังน้อย
หมากบ่ทันได้ตรง
หมากยังบ่ตรง
อืมหมากสิดกอยู่นี่ อืม ได้ละกำหนึ่งละนี่ ตำก็อิ่มแล้วล่ะว่าครอบครัวใหญ่แล้วนี่
นี่แต่
อืม
หมากตึงๆ
ถ้ามันขายก็สิได้ละสิบบาทละนี่
อืม หน่วยสิบบาทสามหน่วยอยู่กรุงเทพ
อืม มาเบิ่งหมองพี่เฒ่า เมื่อวานก็เก็บไปกระตานี่
วานนี้ป้าออนก็เก็บไปแล้วเนาะ
อืม
วันนี้เก็บอีกครับ
เมื่อวานก็เก็บไปกระตาหนึ่งมื้อนี่ก็จะเก็บเอานี่ เอาไปกินเนาะ
เออ เก็บกินตัว
เอาไปตำ
อืม
อืมเขาเจ้าอัน นั่นก็ จะปลูกกันหลาย
หมักแตงก็มีหน่วยอะไรพี่น้องเลย
อืมมักแตงก็เป็นหน่วยแล้วเดี๋ยว
คนเอฟซี ออกหน่วยออกลูกอะไร
สักหน่อยก็ได้กินอีกแล้วมักแตงก็ได้
ดูป้าออนเก็บถั่วนะครับ ผลงานป้าออนปลูก นี่ก็แตงครับ
แตงกำลังออกหน่วย
นี่ครับแตงก็ออกดอกแล้ว มีดอก มีหน่วยแล้ว มีลูกแล้ว มีลูกเล็กๆแล้วนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่
แป๊บเดียวมันก็ตึงแล้ว
อืม
มันใหญ่เร็วตัว คันว่ามัน ออกมาแล้วมันใหญ่เร็วๆตัว มึงหักตัว
สวนป้าออน
อืม นี่แหละเพิ่นว่าอั่น จะกินอิหยังกะปลูกเย็นเพิ่นว่าบ่ต้องซื้อ
อืม เราต้องซื้อนะครับ
เออ จะกินมักถั่วกะปลูกมักถั่ว บ่ได้ซื้ออีหลี
ไม่ซื้อแล้ว
แป๊บเดียวก็ออกหมากแล้วนี่เด้ครับ
โอ้ย มี มีแต่ฟัก
ค่อยเก็บอย่างเดียวแล้วค่อย
ฟักใหญ่ๆนะครับ
พอดีตำแล้วนี่ซ้ำนี่
พอดีแล้วซ้ำ
อืม
เอาไว้อีกมืออื่นนี่เท่าเลย
เออ อืม ได้แล้ว
โอ้สาวบาท
ห้าบาทได้แล้ว เสียงเพลงเงินเสียงเพลงเนี่ยบ่ติดลิขสิทธิ์บ่
บ่ติดอืมหมอลำซิง บ่ติดหมอลำซิงอ่ะโอ้ บวบยาพาครับบวบ
ฮะ
บ่ติด
ยาผ้าบ่
หมดแล้วบวบแล้ว
อ๋อบวบบ่
อ่า พอแล้ว
ไปเบิ่งข้างพุ่นดู ข้างหญ้าผ้า
โอ้ยผัดม้วนกันครับพี่น้องเอ้ยพระเจ้าม้วน
เขาจะม่วนกัน พี่นะบวบ
เออ
เงื่อนจะมีบ่
บ่มีได้บวบเอารถ
เออเดี๋ยวเก็บเอาบวบก่อน
โอ้บวบ
เก็บเอาบวบไปให้อัน
เออ
ให้ปู่ให้ย่าให้ป้าให้ลุงแกงนำเด้อ
อืม
อืมไปปั่นกันแกง
นี่ครับบวบครับ
เดี๋ยวเด้อ
คือเอาคู่มา
แม่เขาทั้งทั้งทั้งต้นไม้พุ่นน่ะข้างหลัง้
โอ ผีลึกเนาะ
คนละ
เนี่ยครับบวบยาพาปลูกไว้โอ้ดกมากเลยครับ
ทำนี่แล้วพอดีแกง น้อยขนาดนี้พอดีแกง
เออ โอ้ย ดกมากเลยบวบยาพา
อืม
ลูกบวบครับบวบ แกงครับแกงใส่ปลา แซ่บแซ่บ
ป๋าเดินไปเอาไปเอาอะไรมาใส่ดิไป เอาคุเอาขี้นะไป เก็บแล้วก็จะได้ลงคุเลยไป
เก็บก่อนเก็บก่อนมือไม่ว่าง เนี่ยเห็นไหมนี่
ไม่มันต้องใส่คุเลยนะ
เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใจเย็น ป้าออนก็จะเก็บบัวนะครับ เดี๋ยวลุงเพชรไปเอา ที่มาใส่บัวก่อนครับ โอ้ เอา
เป็นยัง เป็นตาเต้นแท้เพลงไหม เพลงมาเป็นตาเต้นเนาะ
ขนาดสี่โมงเย็นแล้วยังร้อนมากเลย แดด ครับ โอ้ บวบ
เต็มเลยยังเทิงพุ่นน่ะเอาเบิดบ่
บวบ
พอลึกเลย พอดีแล้วได้บักบวบแล้วมาฝากพี่น้อง พี่น้องบ้านนั้น <laughs> อยู่บ้านอยู่บ้านนครพนมสะดอกว่าบักบวบบ่ได้บักบวบเลยฝากพูดทางเทิงพุ่นน่ะเฮา ก็ดีแกงทำเนี่ยมัน
เออ เอาบ่ได้ละ YouTube มันเนาะ
อีจัน เสียงอีนางจันเลยมั้งนั่น
เออ
อยู่ทางเทิงพุ่นหลายหลาย
อืม
แนมเบิ่ง สอดทางหลัง